เจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบากต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ ค่ะ
กินตัวนี้
ตัวนี้
และตัวนี้
อ่า
ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
อ๋อทิ้งไม้เท้าได้เลย
<laughs> ทิ้งไม้เท้าแล้วผมเ, เรืออากาศตรียงยศมนเพชร เกษียณมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปี ตอนนี้ก็อายุแปดสิบกว่าปีค่ะ
แปดแปดแปดสิบห้าแปดสิบหก
เดี๋ยวนะคะ ได้ข่าวว่าคุณลุงเป็นนักแสดงด้วย
นะ เออนะ แสดง
ค่ะ
หลายหลาย
หลายหลายเรื่องนะคะ
หลายเรื่อง
อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นเรื่อง
เรื่องพระนเรศวร
พระนเรศวร
เป็นเจ้าเมืองคลัง
อ๋อ แล้วคุณลุงมีปัญหาสุขภาพด้านไหนคะ
มี มีครับมีไอ้เรื่องหัวเข่าเนี่ยสำคัญนะเดินนี่
ค่ะ
มัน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 ปวดนะ
มันปวดเวลาเดินมันปวด
มันปวดแล้วก็ ปวดแล้วก็
ค่ะ
ขัด
อ่ะรู้สึกขัด
แล้วก็ ทรงตัวการทรงตัวไม่ไม่ดี
ค่ะ
ชนอะไรนิดมันมันก็จะล้ม
อ่า
แล้วก็เสียงดังก็แกกขึ้นขึ้น
ฮะ เสียงดังก๊อกแก๊กด้วยค่ะ
ขึ้นกระไดลงกระไดก็ลำบาก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เอารักษาแบบใส่สนับเข่ามั่งเวลาเราไปถ่ายหนังเราก็
อ๋อ ใส่สนับเข่าตัวนี้
นี่ มี มีตัวนี้ใส่สนับเข่า
อืม ค่ะ
ใส่
ใส่ตัวนี้อยู่อ๋อค่ะ
ใส่ตัวนี้ ใส่รัด
ใช้วิธีรัดเอาแล้วก็ไปถ่าย
ใส่วิธีรัดเวลา
ถ่าย อืม ค่ะ
รัดสะโพกเวลาล้มเวลาอะไรต่ออะไรก็
ค่ะ
ให้ช่วยได้แต่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ทำไมไม่ได้ใช้ล่ะคะ
ก็
มาเจอตอนนี้ทานอะไรคะถึงดีขึ้นไม่ต้องใช้แล้ว
มามาจะ มา มา มาทานมาทาน
ตัวนี้
ตัวนี้ฮะ
อ๋อ ค่ะ
มาทานตัวนี้ได้ประมาณสักเกือบสองเดือนนะ
อ่า
เออ
ตอนตอนทานกล่องแรกรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่าเออมันการมูฟการ การเดินการอะไร ไม่ไม่ เรียกว่าที่ปวดนะไม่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 ปวดนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็การเอ่อเคลื่อนไหว
ค่ะเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นอ่า
เดิน เดินเดินได้ก่อนนี้ต้องต้องใส่สนับเข่าแล้วก็มีไม้เท้า
ค่ะ อ๋อ
ต้องเดินได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินได้เดินเดินได้
เดี๋ยวนี้เดินได้เลยอ๋อลุกได้สบายเลย
เดินได้เดินเดินได้
อืม มีความสุข แล้วทานต่อเนื่องไปแบบดีขึ้นเนี่ย ทานต่อเนื่องไปนานแค่ไหนคะ
ประมาณเข้าเดือนที่สองแล้ว
เข้าเดือนที่สองนะคะก็ดีขึ้นมาก
แต่รู้รู้ รู้ผลประมาณ ทานได้ประมาณสิบวันปกติ ตื่นเช้ามาเนี่ย
ค่ะ
ลุกไม่ไหว มันจะแข็งมันจะไม่มีไม่มี
ไม่มีแรงแต่ก่อนพอกินไปได้สองอาทิตย์ในเช้าลุกขึ้นได้ดีเลย
ไม่มีแรง ครับครับ ครับครับ
อ๋อค่ะ แล้วตอนนี้ก็ยังทานต่อเนื่องอยู่เพื่อฟื้นฟู
ครับครับครับผมยังยัง
อ่าค่ะ
ยังทานต่อเนื่อง
ทานต่อเนื่องตัวนี้ดีมากๆเลย ถ้าสมมุติว่าคุณลุงให้ให้ผลิตภัณฑ์ให้คะแนนตัวนี้ค่ะ
ผมให้เต็มร้อยเลย
โอ้ให้เต็มร้อยเลยนะคะเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ให้เต็มร้อยเพราะผมทาน มาหลายหลาย
ทานมาหลายหลายขนาด
หลายขนาดแล้ว
ตัวนี้ก็คือไม่ต้องใช้สนับเข่าแล้วไม่ต้องใช้
แล้วไม่ใช่นะ
walker แล้ว ไม่ต้องใช้ไม้เท้า
มันต้อง
อ๋อนะคะ
ไป ไปโรงพยาบาลผมไปคนเดียวผมขึ้นกระได ขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสองก็
ขึ้นได้สบายเลยสมัยก่อนต้องมีคนพาไป
ตายขึ้นได้สบาย
ตอนนี้ไปคนเดียวได้แล้ว